คือการสอนในปัจจุบันเนี่ยมันต้องมีการสอนทั้งสองรูปแบบเลย การสอนทั้งสอนเข้าไปเลยกับสอนในเรื่องของ interactive เอาอย่างแรกคือการสอนคือสอนไปเลยคือเราเข้าใจอ่ะค่อยๆ อธิบายเนื้อหาหรือพื้นฐานทุกอย่าง หรือมุมมองความคิดในหลากหลายมุมมองให้เขาก่อน ถ้าเราไม่ให้ต้นทุนกับเด็กเลยอ่ะมันก็อาจจะไม่เกิดการ interactive ขึ้นมาที่มันดีนะเขาอาจจะเอาต้นทุนของเขาที่มันอาจจะผิดบ้างไม่ถูกบ้างอยู่ในกรอบ เพราะฉะนั้นมันจะยากแล้ว เพราะฉะนั้นการสอนพี่ส่วนใหญ่ก็คือในช่วงแรกอ่ะเราจะ input ให้ตัวเด็กเนี่ยรับอย่างเดียว รับอย่างเดียว เพื่อให้เขาอ่ะได้เอาสิ่งที่เขาได้รับรู้ในชีวิตทั้งหมดอ่ะมาประมวลผลกับสิ่งที่เรา input ให้เขา สุดท้ายแล้วปุ๊บ พอเขาโอเค เริ่ม generate ความคิดละ การเรียนที่จะประสบความสำเร็จได้ พี่บอกเลยนะ เด็กคนนั้นจะต้องมีทั้ง input และ output ออกมา เพราะมันคือสิ่งที่สำคัญมากๆ หลังจากนั้นปุ๊บ คราวนี้พี่จะคุยกับเขาเพื่อให้เขา output ออกมา ถ้าเขาพูดออกมาในสิ่งที่เขารู้สึกเราจะได้รู้ว่าไอสิ่งที่เขาคิดออกมา มันมีแง่มุมยังไง และมันไม่มีผิดไม่มีถูกด้วย เราจะไม่เดินไปบอกเขาว่าสิ่งที่เขาคิดนั่นนะคือสิ่งที่ผิด แต่เราจะอธิบายว่าเราเคยคิดอย่างนั้นมาก่อน และมันมีแง่มุมในทางเลือกยังไง เพราะความรู้ที่ดีที่สุดไม่ใช่การตัดตอนความรู้ในสิ่งที่เด็กเอาพูดออกมา แต่เป็นการกระจายแง่มุมหรือเส้นทางทางเลือกให้เขาออกมา ให้เขารู้ว่าอ๋อจริง ๆ แล้วสิ่งที่เขาคิดมันมีทางเลือก 1 2 3 4 เกิดขึ้นมาใหม่ เราทุกคนสามารถเอาไปประยุกต์และปรับเข้าและเป็นอัตลักษณ์ของตัวเราเอง